เปิดประชุมนะครับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นนะครับ ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน 2556 นะครับ ภาพรวมตลาดเมื่อวานนะตลาดบ้านเราเนี่ยเมื่อวานก็ปรับตัวขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ หลังกนง.เนี่ยหั่นดอกเบี้ยนโยบายลงอีก 0.25% นะครับมาอยู่ที่ 2.25% นะครับ ก็ทำให้หุ้นในกลุ่ม Property เนี่ยบวกแรงกว่ากลุ่มอื่นนะครับ โดยเซ็ตเนี่ยมาปิดบวก 1.06% นะครับ สำหรับในต่างประเทศนะครับ หลังจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต่ำสุดในรอบ 2 เดือนนะครับ หรือความเชื่อมั่นผู้บริโภคในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ช่วยหนุน sentiment เชิงบวกของตลาดในภูมิภาคนะครับ ซึ่งอาจส่งผลให้เซ็ตเนี่ยปรับตัวขึ้นได้นะฮะแต่ ด้วยกรอบในจำกัดนะครับ หลังวันนี้เนี่ย คุณสุเทพเนี่ยได้เปลี่ยนใจมาเล่นเกมยาวนอกสภาจากที่เคยบอกว่าการชุมนุมเนี่ยจะจบลงในปลายเดือนนี้นะครับ ก็ทำให้คาดว่าการชุมนุมที่ยืดเยื้อเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยกดดันตลาดได้เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่ต่างชาติเนี่ยยังคงขายสุทธิเมื่อต่อเนื่องนะครับ โดยเมื่อวานเนี่ยยังคงขายหนักอีกกว่า 4,000 ล้านบาทนะครับ จึงแนะนำเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ในหุ้นรายตัวนะครับขึ้นขายลงซื้อในกรอบช่วงสั้นนะครับ อย่างเช่นกลุ่ม property นะครับที่ได้รับประโยชน์จากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเมื่อวานนี้นะครับ ให้กรอบของวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,360 ถึง 1,390 จุดนะครับ สำหรับหุ้นในพอร์ตนะครับ เราก็ยังคงไว้เดิมเนี่ย3ตัวก็คือตัว SVI นะครับ ระยะสั้นเนี่ยเรามองราคาเป้าหมายอยู่ที่3.90 บาทนะครับ ตัวสหการประมูลนะครับที่2บาท22ครับ แล้วก็ตัว JMT ที่ 11 บาทนะครับ แล้วก็มีแนะนำเพิ่มเข้ามา 1 ตัวก็คือตัว LPN นะครับ ระยะสั้นเรามองราคาพื้นฐานอยู่ 20 บาทนะครับ เรามองในเรื่องของการรับอานิสงส์จากการลดดอกเบี้ยของกนง.นะครับ ยอดจองโครงการใหม่ตอบรับดีมากนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเทรดใน PE ที่ต่ำกว่าอดีตด้วยนะครับสำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยก็คือตัวเลขจำนวนขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐแล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคของยูโรโซนครับ วันที่ 29 ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยก็คืออัตราการว่างงาน แล้วก็ตัวเลข CPI ของยูโรโซน แล้วก็ดุลการค้าของบ้านเรานะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการ เนื่องจากในวันหยุดนะครับ Thanksgiving Day ด้วยนะครับสำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะครับสำหรับ หุ้นเดิมนะครับที่เราแนะนำไปนะครับ ก็มีการทำขายทำกำไรไปได้ 1 ตัวนะครับ ก็คือตัว JMT นะครับ แล้วก็มีตัดขาดทุนไปวันก่อนหน้าก็คือตัว BH นะครับ ส่วนที่ยังคงอยู่ก็คือมีตัวสหการประมูล แล้วก็ตัว MK Suki นะครับแล้วก็ที่แนะนำไปเมื่อวาน 3 ตัวนะครับก็คือตัวไทยคมนะครับตัวฮาน่าแล้วก็ตัว LPN นะครับปรากฏว่าได้มาตัวเดียวก็คือตัวไทยคมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีแนะนำเพิ่มเข้ามาอีก 4 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือตัว LPN ที่แนะนำไปเมื่อวานนะครับที่ซื้อไม่ได้เนี่ยเราก็ขอกลับเข้ามาสู้ใหม่ในวันนี้นะครับโดยเปลี่ยนจุดเข้าซื้อเนี่ยเป็น 18.40 บาทนะฮะจุดทำกำไร 20 บาทแล้วก็จุดตัดขาดทุนที่ 17.20 บาทนะครับตัวที่ 2 ก็คือเป็นตัว VGI นะครับ ก็สื่อโฆษณาใหม่ๆที่ทยอยเพิ่มในไตรมาส 3 ไตรมาส 4 นะครับมีการปรับขึ้นค่าโฆษณาแล้วก็ BTS จะมีการรับรถไฟฟ้าใหม่อีก 5 ขบวนก็ตรงนี้จะทำให้พื้นที่โฆษณาเพิ่มขึ้นนะครับ GDP ในปี 57 เนี่ยที่ดีกว่าปี 56 นะครับอันนี้ก็จะทำให้การใช้จ่ายในเรื่องของเม็ดเงินโฆษณาดีขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็คาดว่า VGI เนี่ยน่าจะผ่านเกณฑ์นะครับที่จะเข้าไปสู่เซ็ต50นะครับในการพิจารณารอบเดือนของธันวานี้ด้วยนะครับ หากราคาปรับตัวลงมาที่ 11.50 บาทเนี่ยก็น่าซื้อสะสมนะครับเพราะฉะนั้นจุดเข้าซื้อเรามองไว้ที่ 11.50 บาทนะครับจุดทำกำไรที่ 12.30 บาทจุดตัดขาดทุนที่ 11 บาทตัวที่ 2 ก็ตัวเดลต้านะครับแม้แนวโน้มในไตรมาส 4 เนี่ยจะอ่อนตัวลง Q on Q ตามปกติของกลุ่มส่งออกนะแต่คาดว่าผลการดำเนินงานทั้งปีนะครับจะดีจากยอดขายแล้วก็มาจิ้นที่ดีนะครับยอดขาย Delta Center Data Center นะครับแล้วก็ Power Supply เนี่ยยังเป็นสินค้าที่มีการเติบโตแล้วก็ผลักดันให้ผลการดำเนินงานในปี 57 เนี่ยยังคงขยายตัวนะครับราคาหุ้นเนี่ยยังค่อนข้าง laggard นะครับไม่สะท้อนปัจจัยบวกต่อการดำเนินงานและผลตอบแทนเงินปันผลที่ดีนะครับโดยเราแนะนำจุดเข้าซื้อของตัวเดลต้าอยู่ที่ 43.50 บาทนะครับจุดทำกำไรที่ 46 บาทแล้วก็จุดตัดขาดทุนที่ 42.25 บาทนะครับตัวสุดท้ายตัวที่4นะครับก็คือตัวสิรินะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้กนง.เนี่ยได้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก 0.25% มาอยู่ที่ 2.25% นะครับซึ่งนับเป็นการปรับลดครั้งที่ 2 ของรอบปีนะครับก็ทำให้คาดว่าน่าจะส่งผลบวกต่อกลุ่ม Property นะฮะซึ่งจะกระตุ้นนะครับให้คนจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ตัดสินใจในการซื้อบ้านมากขึ้นนะครับราคาเนี่ยได้ปรับตัวลงมาแนวรับสำคัญที่ 2 บาทนะฮะซึ่งคาดว่าจะสามารถยืนอยู่ได้แล้วก็มีโอกาสดีดตัวกลับนะครับก็เก็งกำไรระยะสั้นจากเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ลดลงนะครับโดยจุดเข้าซื้อเนี่ยเราแนะนำไว้ที่ 2.02 บาทนะครับจุดทำกำไร 2.18 บาทนะจุดตัดขาดทุนก็คือ 1.95 บาทนะครับปิดการประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นครับ